ก็จะเตรียมขายเป็นวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะอันจะขายมื้ออื่นมื้อนี้ก็เลยเก็บข้าวล้านก่อนเนาะค่ะพี่น้องห่อไว้เด้อพี่น้องบ่ห่อหนาบ่ได้เนาะค่ะไม่ห่อหน้าไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะยุงอันนี้เด้อค่ะนะ นี่ค่ะก็จะบรรจุถุงนะคะบรรจุถุง อันนี้ ลูกชายเพิ่นบรรจุถุงนะคะ นี่บรรจุถุงผู้เก็บไปเก็บไปเนาะค่ะเก็บออกจากถ้วยเนาะค่ะมาบรรจุใส่ที่ถุงค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะใครที่ยังไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นไก่ที่เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่แหละเนาะค่ะเนาะรับคุณสามีไปทั้งนั้นค่ะเมื่อนี้ทีมเสียแดงมาสั่นว้าคือว่าเอาคือแถพี่น้องแม่นอีหลีตัวละ ลูกชายกับสีแดงพี่น้องค่ะ ลูกชายก็ใส่สีแดงเนาะค่ะผู้อันขาวอากลากที่ว่ามันหยังเด้อพี่น้องคือยางเนาะค่ะยางพาราเนาะค่ะเต็มถ้วยพี่น้องค่ะ เต็มถ้วยยาง ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ ชาวสวนชาวก็มีฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็มีฝนเหมือนเดิมนะคะ นี่ยายอ่อนไม่เก็บแต่ว่ายายอ่อนจะไปหาเก็บเห็ดพี่น้องยายอ่อนจะเก็บเห็ดเนาะค่ะเก็บซีนุ่มซีมุมพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันเก็บยางนะคะวันนี้เป็นมือเก็บยางเด้อพี่น้องเนาะค่ะมือนี้เก็บยางเขาล้านพ่อรอดเตรียมขายพี่น้องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันเก็บยางนะคะวันนี้เป็นมือเก็บยางเด้อพี่น้องเนาะค่ะมือนี้เก็บยางเขาล้านพ่อรอดเตรียมขายพี่น้องเนาะค่ะ ผู้อัดอยู่เทิงรถเด้อพี่น้องนะเนาะค่ะ ลูกชายเป็นคนไหน บัดคุณสามีไปด้านนั้น ทั้งนั้นเนาะค่ะ ทางพูนกับเป็นหลานชายกับพี่ชายพี่น้อง หลานชายกับพี่ชายก็จะอยู่ด้านโน้นพี่น้องค่ะเก็บเขาล้านลึกจะว่าได้ขายน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็จะประมาณนี้เด้อค่ะบ่เป็นว่าขายทุกวันได้อพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะ ตัดขายทุกวันนะครับถึงบ้านนี้เด้อค่ะพี่น้อง แผนกเก็บอยู่ทางพูนอีก เดี๋ยวจะอ่อน ผู้อัดอยู่เทิงรถเด้อพี่น้องนะเนาะค่ะ ลูกชายเป็นคนไหน บัดเขาล้านลึกจะว่าได้ขายน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละก็จะประมาณนี้เด้อค่ะบ่เป็นว่าขายทุกวันได้อพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะ ตัดขายทุกวันนะครับถึงลำบากสุดๆค่ะลำบากสุดๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกห้ามพี่น้องเอ้ย ฝนตกปานใดก็ได้มาเก็บได้พี่น้องถึงกำหนดเก็บก็ต้องมาเก็บเนาะค่ะไม่งั้นจะบ่ได้นี่แหละคือเป็นชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาเนาะค่ะนี่ชาวสวนยางเพิ่นก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะชาวสวนยางก็จะประมาณ สวัสดีค่ะสวัสดีวันเก็บยางนะคะวันนี้เป็นมือเก็บยางเด้อพี่น้องเนาะค่ะมือนี้เก็บยางเขาล้านพ่อรอดเตรียมขายพี่น้องเนาะค่ะมานี่เด้อค่ะพี่น้อง แผนกเก็บอยู่ทางพูนอีก เดี๋ยวจะอ่อนไปค่ะ กำหนดเนาะค่ะถึงกำหนดก็จะมีรถมารับซื้อเนาะพี่น้องเนาะ ชาวไฮ่ชาวสวนเขาก็ต้องรีบเร่งเนาะค่ะจะมีกำหนดวันเก็บวันเข้าลานวันขายพี่น้อง ไปค่ะนี่แหละบรรจุถุงกับคุณสามีไปทั้งนั้นค่ะเมื่อนี้ทีมเสียแดงมาสั่นว้าคือว่าเอาคือแถพี่น้องแม่นอีหลีตัวละลูกชายกับสีแดงพี่น้องค่ะ ลูกชายก็ใส่สีแดงเนาะค่ะผู้อันเยอะเนาะค่ะยุ่งเยอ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 ะค่ะ ก็หยุดจากกันยุ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ กับประมาณนี้พี่น้อง ทางนี้ จุถุงค่ะพี่น้อง ลูกชายเป็นคนบรรจุถุง อยู่บนรถนะคะ ส่วนคุณ สามีไปทางนั้นค่ะพี่น้องคะ ผู้อัดอยู่เทิงรถเด้อพี่น้องนะนะคะ ลูกชายเป็นคนใน บัดเพื่อที่จะรอเข้าลานพี่น้องรอเข้าลานบัดนี้ก็ไปพักน้ำยางไว้เนาะค่ะพักไว้พักน้ำยางไว้อัน ให้น้ำหันไหลเสด็จเนาะพี่น้องไว้ตะขายพรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้ก็จะ คุณสามีไปด้านนั้น ทางนั้นเนาะค่ะ ทางพูนกับแม่นหลานชายกับพี่ชายพี่น้อง หลานชายกับพี่ชายก็จะอยู่ด้านโน้นพี่น้องค่ะเก็บพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อที่จะรอเข้าลานพี่น้องรอเข้าลานบัดนี้ก็ไปพักน้ำยางไว้เนาะค่ะพักไว้พักน้ำยางไว้อัน ให้น้ำหันไหลเสด็จเนาะพี่น้องไว้ตะขายพรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้ก็จะคุณสามีไปทางนั้นค่ะเมื่อนี้ทีมเสียแดงมาสั่นว่าคือว่าคือแถพี่น้องแม่นอีหลีตัวละ ลูกชายกับสีแดงพี่น้องค่ะ ลูกชายก็ใส่สีแดงเนาะค่ะผู้อัน คุณสามีไปด้านนั้น ทางนั้นเนาะค่ะ ทางพูนกับแม่นหลานชายกับพี่ชายพี่น้อง หลานชายกับพี่ชายก็จะอยู่ด้านโน้นพี่น้องค่ะเก็บก็มีฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็มีฝนเหมือนเดิมนะคะ นี่ยายอ่อนไม่เก็บแต่ว่ายายอ่อนจะไปหาเก็บเห็ดพี่น้องยายอ่อนจะเก็บเห็ดเนาะค่ะเก็บซีนุ่มซีมุมเยอะเนาะค่ะยุ่งเยอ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 ะค่ะ ก็หยุดจากกันยุ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ กับประมาณนี้พี่น้อง ทางนี้ กำหนดเนาะค่ะถึงกำหนดก็จะมีรถมารับซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าไฮเศร้าสวนเขาก็ต้องรีบเร่งเนาะค่ะจะมีกำหนดวันเก็บวันเข้าลานวันขายพี่น้อง ไปค่ะนี่แหละบรรจุถุงกับ สวัสดีค่ะสวัสดีวันเก็บยางนะคะวันนี้เป็นมือเก็บยางเด้อพี่น้องเนาะค่ะมือนี้เก็บยางเขาล้านพ่อรอดเตรียมขายพี่น้องเนาะค่ะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สีนมสีมุมเก็บยางเนาะค่ะส่วนยายอ่อนก็สิไปหารอยเก็บเห็ดเนาะค่ะผู้เก็บก็เก็บไปเนาะค่ะเก็บออกจากถ้วยเนาะค่ะมาบรรจุใส่ที่ถุงค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะค่ะใครที่ยังไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นไก่ที่เบิงเด้อพี่น้อง นี่แหละเนาะค่ะเนาะแล้วพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็จะเตรียมขายเป็นวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะอันจะขายมื้ออื่นมื้อนี้ก็เลยเก็บข้าวล้านก่อนเนาะค่ะพี่น้องห่อไว้เด้อพี่น้องบ่ห่อหนาบ่ได้เนาะค่ะไม่ห่อหน้าไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะยุงจุถุงค่ะพี่น้อง ลูกชายเป็นคนบรรจุถุง อยู่บนรถนะคะ ส่วนคุณ สามีไปทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อที่จะรอเข้าลานพี่น้องรอเข้าลานบัดนี้ก็ไปพักน้ำยางไว้เนาะค่ะพักไว้พักน้ำยางไว้อัน ให้น้ำหันไหลเสด็จเนาะพี่น้องไว้ตะขายพรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้ก็จะอันนี้เด้อค่ะนะ นี่ค่ะก็จะบรรจุถุงเนาะค่ะบรรจุถุง อันนี้ ลูกชายเพิ่นบรรจุถุงนะคะ นี่บรรจุถุงเก็บซอยกันเนาะค่ะบ่ซอยกันบ่แล้วพี่น้องเพราะว่า ฝนจ้าฝนเนาะค่ะฝนตกพี่น้อง เก็บมื้อนี้ฝนก็ยังตกอยู่เด้อค่ะนี่ วันนี้เพื่อที่จะรอเข้าลานพี่น้องรอเข้าลานบัดนี้ก็ไปพักน้ำยางไว้เนาะค่ะพักไว้พักน้ำยางไว้อัน ให้น้ำมันไหลเสด็จเนาะพี่น้องไว้ตะขายพรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้เขาเจ้าจะถ่ายให้เบิ่ง เนาะค่ะ เดี๋ยวยายอ่อนจะถ่ายทำให้ดูพี่น้อง คุณหลานชายก็เก็บทั้งคุณเนาะค่ะคุณสามีเก็บไปทั้งพี่น้องเนาะค่ะให้เนาะค่ะยายอ่อนมายายอ่อนก็จะมาเก็บเห็ดยายอ่อนไม่เก็บยางนะคะจะมาเก็บเห็ดค่ะเนาะค่ะเก็บเห็ด ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะบัดลำบากสุดๆค่ะลำบากสุดๆเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ฝนตกห้ามพี่น้องเอ้ย ฝนตกปานใดก็ได้มาเก็บได้พี่น้องถึงกำหนดเก็บก็ต้องมาเก็บเนาะค่ะไม่งั้นจะบ่ได้ค่ะ ก็มีฝนเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็มีฝนเหมือนเดิมนะคะ นี่ยายอ่อนไม่เก็บแต่ว่ายายอ่อนจะไปหาเก็บเห็ดพี่น้องยายอ่อนจะเก็บเห็ดเนาะค่ะเก็บซีนุ่มซีมุมจุถุงค่ะพี่น้อง ลูกชายเป็นคนบรรจุถุง อยู่บนรถนะคะ ส่วนคุณ สามีไปทางนั้นค่ะพี่น้องค่ะกำหนดเนาะค่ะถึงกำหนดก็จะมีรถมารับซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าไฮเศร้าสวนเขาก็ต้องรีบเร่งเนาะค่ะจะมีกำหนดวันเก็บวันเข้าลานวันขายพี่น้อง ไปค่ะนี่แหละบรรจุถุงกับพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้เด้อค่ะนะ นี่ค่ะก็จะบรรจุถุงเนาะค่ะบรรจุถุง อันนี้ ลูกชายเพิ่นบรรจุถุงนะคะ นี่บรรจุถุง สวัสดีค่ะสวัสดีวันเก็บยางนะคะวันนี้เป็นมือเก็บยางเด้อพี่น้องเนาะค่ะมือนี้เก็บยางเขาล้านพ่อรอดเตรียมขายพี่น้องเนาะค่ะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สีนมสีมุมเก็บยางเนาะค่ะส่วนยายอ่อนก็สิไปหารอยเก็บเห็ดเนาะค่ะก็จะเตรียมขายเป็นวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะอันจะขายมื้ออื่นมื้อนี้ก็เลยเก็บเขาล้านก่อนเนาะค่ะพี่น้องห่อไว้ได้อพี่น้องบ่ห่อหนาบ่ได้เนาะค่ะไม่ห่อหน้าไม่ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะยุงกำหนดเนาะค่ะถึงกำหนดก็จะมีรถมารับซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เศร้าไฮเศร้าสวนเขาก็ต้องรีบเร่งเนาะค่ะจะมีกำหนดวันเก็บวันเข้าลานวันขายพี่น้อง ไปค่ะนี่แหละบรรจุถุงกับพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเยอะเนาะค่ะยุ่งเยอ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 ะค่ะ ก็หยุดจากกันยุ่งอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะ กับประมาณนี้พี่น้อง ทางนี้ อันนี้เด้อค่ะนะ นี่ค่ะก็จะบรรจุถุงนะคะบรรจุถุง อันนี้ ลูกชายเพิ่นบรรจุถุงนะคะ นี่บรรจุถุงแล้วค่ะพี่น้องคะ สีนมสีมุมเก็บย่างเนาะค่ะส่วนยายอ่อนก็สิไปหารอยเก็บเห็ดเนาะค่ะเพื่อที่จะรอเข้าลานพี่น้องรอเข้าลานบัดนี้ก็ไปพักน้ำยางไว้เนาะค่ะพักไว้พักน้ำยางไว้อัน ให้น้ำมันไหลเสด็จเนาะพี่น้องไว้ตะขายพรุ่งนี้เนาะค่ะพรุ่งนี้ก็จะ สวัสดีค่ะสวัสดีวันเก็บยางนะคะวันนี้เป็นมือเก็บยางเด้อพี่น้องเนาะค่ะมือนี้เก็บยางเขาล้านพ่อรอดเตรียมขายพี่น้องเนาะค่ะ ผู้อัดอยู่เทิงรถเด้อพี่น้องนะเนาะค่ะ ลูกชายเป็นคนไหน บันไฮเนาะค่ะยายอ่อนมายายอ่อนก็จะมาเก็บเห็ดยายอ่อนไม่เก็บยางนะคะ จะมาเก็บเห็ดค่ะเนาะค่ะเก็บเห็ด ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องบ่ได้ธรรมดาเด้อค่ะชาวสวนยางนี่เนาะค่ะเนาะชาวสวนยางนี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะจะถ่ายให้เบิ่ง เนาะค่ะ เดี๋ยวยายอ่อนจะถ่ายทำให้ดูพี่น้อง คุณหลานชายก็เก็บทั้งคุณนะคะคุณสามีเก็บไปทั้งพี่น้องเนาะค่ะคุณสามีไปทั้งนั้นค่ะเมื่อนี้ทีมเสียแดงมาสั่นว้าคือว่าคือแถพี่น้องแม่นอีหลีตัวละ ลูกชายกับสีแดงพี่น้องคะ ลูกชายก็ใส่สีแดงเนาะค่ะผู้อัน คุณสามีไปด้านนั้น ทั้งนั้นเนาะค่ะ ทางพูนกับเป็นหลานชายกับพี่ชายพี่น้อง หลานชายกับพี่ชายก็จะอยู่ด้านโน้นพี่น้องคะเก็บให้เนาะค่ะยายอ่อนมายายอ่อนก็